บ้างทำไมถึงดูผิวขาวขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาให้ดูนะคะว่าใช้อะไรบ้างจริงๆขาวมากๆนะ เพราะว่าอันนี้แสงมันน้อย ก็คืออย่างแรกที่ใช้แน่นอนคือสบู่ยอนฮวานะคะ นี่คือใช้แบบจนแบบเหลือเท่านี้นะ สบู่ยอนฮวาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ ของเกาหลีผสมรกม้านุ่มมากนะคะ เดี๋ยววันนี้ถูให้ดู ก็คือวิธีการใช้ของเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถูแล้วทิ้งไว้สักประมาณแบบ 3-5 นาทีนะคะ ก็คือจะทำให้ผิวเนี่ยขาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจิ๊บเนี่ยจะทำให้ดูก่อนนะ ก็คือฟองไปฟองจะนุ่มมาก หลายคนที่ลองใช้เนี่ยจะบอกว่าไม่เคยใช้สบู่ที่แบบฟองนุ่มขนาดนี้นะคะ จิ๊บก็ไม่เคยเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ของจิ๊บนะคะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ หลายคนจะคิดว่าเป็นของจิ๊บเพราะว่าจิ๊บชอบมารีวิวสบู่แบบนี้ คือที่รีวิวเนี่ยเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ work มากๆนะคะ คือเราเนี่ยลองอะไรแล้วมันก็เห็นผลชัดเจนเนี่ย เราก็อยากที่จะเอามาแนะนำคนติดตามด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็ถูๆไปอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ล้างออก ถ้าทิ้งไว้5นาทีมันจะขาวมากเลยนะ แต่ว่าจิ๊บเนี่ยไม่มีเวลาหรอก เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไป ไม่รู้จะทำอะไรด้วย หลังจากนั้น เทียบสีผิวดูนะคะ ว่ามันขาวทันทีเลย ยังไม่ถึง5นาทีไม่ถึง1นาทีเลยนะคะ ก็ขาวขึ้นและขาวชัวร์ๆนะคะ ขาวถาวรด้วยนะคะ ไม่ใช่ขาวเล่นๆนะคะ